วรรณคดีไทย สมัยสุโขทัย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมัยพระมหาธรรมาราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไท ประมาณปีพุทธศักราช 1800 ถึงปีพุทธศักราช 1920 จัดทำโดยนางสาวอัจฉริยาศรีสุวรรณ รหัส 004 นางสาวปัทมาวดีศรีนวรัตน์ รหัส 009 นางสาววนิดามหาวงศ์ รหัส 019 เป็นเวลา 120 ปี ตั้งแต่การสร้างกรุงสุโขทัย จนถึงเสียอิสรภาพแก่กรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช 1920 มีหลักฐานทางวรรณคดีปรากฏอยู่เพียงสองรัชสมัย คือ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมัยพระมหาธรรมาราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไท และในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นกษัตริย์ผู้สร้างความเจริญแก่อาณาจักรสุโขทัย เป็นผู้ทรงคิดค้นอักษรไทย และได้รับการถวายพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อเชิดชูพระเกียรติยศ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงพระราชนิพนธ์ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นวรรณคดีบันทึกประวัติความเป็นไปของบ้านเมือง ลักษณะเนื้อหาศิลาจารึก ลักษณะเนื้อหาในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงโดยทั่วไปจะแบ่งเป็นสามตอนใหญ่ๆ ซึ่งแต่ละตอนจะกล่าวถึงเนื้อหาที่แตกต่างกันไป ตอนที่หนึ่ง กล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงเสด็จขึ้นครองราชย์ โดยใช้สรรพนามแทนพระองค์ว่ากู ในตอนที่สอง จะบรรยายถึงสภาพของบ้านเมืองในสมัยสุโขทัย ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และการประดิษฐ์อักษรไทย ส่วนตอนที่สาม เป็นการสรรเสริญพระเกียรติคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และกล่าวถึงอาณาเขตเมืองสุโขทัยที่เผยแผ่ขยายออกไป และนอกจากนี้เนื้อหาในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งยังครอบคลุมประเด็นอื่นๆอีกเช่น ด้านประวัติศาสตร์ บันทึกเหตุการณ์สำคัญในสมัยสุโขทัย เช่น การชนช้าง การสร้างพระแถนมนังคศิลาบาท การสร้างวัดมหาเมืองศรีสัชนาลัย และการประดิษฐ์อักษรไทย ด้านการเมืองการปกครอง แสดงให้เห็นถึงการปกครองแบบพ่อปกครองลูก การเปิดโอกาสให้ราษฎรเข้าเฝ้าเพื่อร้องทุกข์ และการให้ข้าราชการเข้าเฝ้าเพื่อปรึกษาราชการ ด้านสังคม บันทึกขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวสุโขทัย เช่นการทำบุญ การถือศีล การทอดกฐิน และการบูชาพระขะพุงผี ด้านภาษา แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาของลายสือไทย ซึ่งเป็นอักษรที่พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้น ด้านเศรษฐกิจ กล่าวถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง ความสามารถในการค้าขายและการเก็บภาษี และในด้านศาสนา แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพ่อขุนรามคำแหง และประชาชนชาวสุโขทัย ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นบันทึกที่บอกเล่าเรื่องราวในสมัยสุโขทัยได้อย่างละเอียดและชัดเจน ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคสมัยนั้น พระมหาธรรมาราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไท ทรงเป็นกษัตริย์สุโขทัยผู้เลื่อมใสในศาสนา ทรงแต่งไตรภูมิพระร่วง และทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินสุโขทัย สมัยพญาลิไท ทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง เป็นวรรณคดีเกี่ยวกับความคิดและความเชื่อทางพระพุทธศาสนา และสุภาษิตพระร่วง เป็นวรรณคดีประเภทคำสอน ลักษณะเนื้อหาของไตรภูมิพระร่วง เป็นการอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับโลกทั้งสามของไตรภูมิตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนา ซึ่งจะประกอบไปด้วย กามภูมิ เป็นโลกที่ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ มีทั้งหมด 11 ภูมิได้แก่ นรกภูมิ เปรตภูมิ อสุรกายภูมิ เดรัจฉานภูมิ มนุสภูมิ และสวรรค์ชั้นหก จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามะ ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี รูปภูมิ โลกของพรหมที่มีรูปทั้งหมด 16 ชั้น อรูปภูมิ โลกของพรหมที่ไม่มีรูปมีทั้งหมด 4 ชั้น โครงสร้างจักรวาล ไตรภูมิพระร่วงอธิบายถึงโครงสร้างจักรวาล โดยมีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางล้อมรอบด้วยทิวเขาสัตตบพิตรและมหานทีสีทันดร กฎแห่งกรรม เนื้อหาจะเน้นเรื่องกฎแห่งกรรม อธิบายว่าการกระทำของกรรมส่งผลต่อการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ หลักธรรม จะสอดแทรกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา คุณค่าของไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงมีคุณค่าทางด้านวรรณคดี สำนวนโวหารที่ไพเราะ และด้านศาสนา เป็นคัมภีร์ที่สอนเรื่องกฎแห่งกรรมและการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร จุดประสงค์จะใช้เพื่อเทศนา โปรดพระมารดา และสั่งสอนประชาชนให้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักทางพระพุทธศาสนา ลักษณะเนื้อหาของสุภาษิตพระร่วง สุภาษิตพระร่วงเป็นวรรณคดีคำสอนที่เก่าแก่ของไทย มีเนื้อหาที่เน้นการสั่งสอนเรื่องการทำความดี ความประพฤติที่เหมาะสม และการปฏิบัติตนในด้านต่างๆ โดยสอดแทรกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตน สอนให้ปฏิบัติตนต่อบุคคลต่างๆ อย่างเหมาะสม เช่น การปฏิบัติต่อพระมหากษัตริย์ ครูอาจารย์ ผู้สูงอายุ ญาติมิตร และผู้ที่มีอาวุโสกว่า หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สอนเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ความเมตตากรุณา ความประมาท ความเพียร ความโกรธ การโกหก และการใช้สติปัญญา การดำรงชีวิต สอนให้รู้จักประมาณตน มีความกตัญญูรู้คุณ มีความซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ รักการเรียน และรู้จักคิดก่อนทำ ค่านิยม สะท้อนค่านิยมของสังคมไทย เช่น การเคารพผู้ใหญ่ การมีสัมมาคารวะ และการรู้จักกาลเทศะ ภาษา จะเป็นการใช้ภาษาที่เรียบง่าย มีความตรงไปตรงมา ทำให้จดจำง่าย และเป็นภาษาที่คนไทยคุ้นเคย คุณค่าของสุภาษิตพระร่วง เป็นแนวทางและแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม สะท้อนให้เห็นค่านิยมและวัฒนธรรมไทย อีกทั้งยังเป็นเครื่องเตือนสติให้ทำความดีและปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีวรรณกรรมอื่นๆ ที่อาจมีเค้าโครงมาจากสมัยสุโขทัย เช่น ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศ แต่ก็ยังมีการถกเถียงกันว่าสำนวนอาจเป็นของสมัยหลัง โดยรวมทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นผลงานของวรรณกรรมสำคัญที่สะท้อนให้เห็นรากฐานทางวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน